างพระภายนอกและก็การสร้างพระภายในนะครับเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่ท่านอาจารย์กำลังจะบอกคุณผู้ชมเองนะครับก็คือว่าคุณต้องสร้างพระภายในให้ได้ก่อน
ใช่ใช่
ถ้าคุณสร้างพระภายในได้แล้วเนี่ยพระภายนอกเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
นะครับแต่ทุกวันนี้ผมก็เชื่อว่าก็ยังมีคุณผู้ชมบางกลุ่มนะครับที่ยังตระเวนไปหาเครื่องรางของขลังที่วัดนั้นวัดนี้หรือสถานที่ต่างๆที่เขาว่ามีของดีๆกันก็ยังไปตระเวนหากันมาเพื่อมาห้อยคอก็ดีมารัดเอวก็ดีสิ่งของเหล่านี้ครับอาจารย์ครับอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ไม่ไม่มีการถือศีลห้านะครับหรือว่าไม่ปฏิบัติตัวเป็นคนดีแต่ก็ไปเที่ยวเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับ
อาจารย์บอกนิดหนึ่ง ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาพอสมควรแล้วก็เป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ทดสอบศึกษาทดลองมานับไม่ถ้วน ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง แต่บางทีหลายท่านนั้น ไปตะเวนหาสิ่ง มงคลต่างๆตามวัดตามวาหรือตามสถานที่ต่างๆทำมาติดตัวนั้น ไม่ใช่เรื่องความผิด แต่อาจารย์ย้ำเสมอว่า เราต้องกระทำความดีด้วย อย่างน้อยมีศีลมีธรรมมีศีลห้าอย่างสมบูรณ์ถ้าศีลเราสมบูรณ์ และ เจริญ จิตอันเป็นบุญอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่ ตัวเนี้ย แม้เราไม่มีพระความดีนี้จะคุ้มเราได้ แต่ถ้าเรามีพระเป็นพระดีซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ดีผู้ประพฤติดีก็ดีที่เป็นสัญลักษณ์ของท่านแล้วท่านตั้งใจอธิษฐานจิตด้วยอันบริสุทธิ์ กระทำสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งมงคล เมื่อเราได้มาก็ถือว่าเป็นมงคลนี่ถ้าผู้กระทำความดีได้มา คนนี่ถ้าผู้กระทำความดีได้มาก็ยิ่งทับทวี อำนาจคุ้มครองแต่ถ้าบางคนไม่ดีคิดว่าเอามาแล้วจะช่วยข้าได้เดี๋ยวข้าไปปล้นคืนนี้ไปจี้ไปชิงชาวบ้านคนอื่นเขา แล้วมีพระคุ้มครองมีมาเยอะแล้วสมัยก่อนนั้นเสือสุพรรณบุรีนะครับเสือนครปฐมนี่เป็นเป็นเสือคนนะที่เรียกว่าเสือเพราะร้ายมากๆปล้น ฆ่าชิงทรัพย์ชาวบ้านนับไม่ถ้วนนะครับ แต่สุดท้าย เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับได้บางบางคนก็ถึงกับสิ้นชีวิตเพราะต่อสู้เจ้าหน้าที่สุดท้ายพระท่านไม่คุ้มท่านจะคุ้มได้ต่อเมื่อครั้งแรกครั้งสองครั้งหรือสามครั้ง เพื่อให้บุคคลนั้นกลับจิตกลับใจ แต่ถ้าไม่กลับจิตกลับใจจะเห็นว่าสุดท้ายสิ้นหมดทุกรายนี่เห็นว่าอานุภาพของพระนั้นท่านให้โอกาสคนนั้นบางคนได้คิดว่ากระทำสิ่งไม่ดีแล้วไปเที่ยวหาสิ่งคุ้มครองอาจารย์บอกเลยว่ามีประโยชน์โดยเฉพาะวัตถุมงคลของอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์ ได้ประสิทธิ์ประสาทมาอธิษฐานทุกครั้ง นะครับเรื่องของวัตถุมงคลมีทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์บุญญฤ ฤทธิ์นั้นไม่เสื่อม แต่วัตถุมงคลที่เป็นอิทธิฤทธิ์เสื่อมได้ครูบาอาจารย์ท่านจะห้ามหลายประการเช่นห้ามรอดราวตากผ้าห้ามรอดไม้ค้ำกล้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะมีข้อห้ามแต่ถ้าบุญญาฤทธิ์นั้นไม่เสื่อมโดยเพราะอาจารย์อธิษฐานเสมอในสื่อมงคลที่อาจารย์ได้กระทำออกมาด้วยจิตอันบริสุทธิ์นะครับ ว่าถ้าผู้ใดนำไปใช้ในทางที่ดีขอให้เสื่อมสูญเมื่อไรอย่าได้คุ้มครองแต่ถ้ามีจิตกับจิตกับใจประพฤติดีขอคุณศักดิ์สิทธิ์จงกลับมาคุ้มครองเหมือนเดิมนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้อธิษฐานไว้เพราะฉะนั้นผู้ใดที่คิดว่ามีของดีแล้วจะไปกระทำสิ่งไม่ดีนั้นให้คิดว่าคุณพระท่านก็ไม่คุ้มครองเราแต่ถ้าเรามีพระด้วยและเราทำดีด้วยคุณพระย่อมคุ้มครองเป็นทวีคูณกับเราด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพครับ
ครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับพระภายนอกนะครับอาจารย์ครับอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยเนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือหนีไม่พ้นเลยนะครับซึ่งเขาจะมีการจัดกันเป็นประจำนะครับในเรื่องของพิธีกรรม